ครับ ครับ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุเกิดที่ถนนรยสองศูนย์หนึ่งห้า เขาไม้แก้ว บ้านภูไซ หมู่หนึ่ง ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า เวฟ สีแดง หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่ขไข่ ขีด หนึ่งสองสามเก้า นครราชสีมา ล้มได้รับความเสียหาย โดยมีนางวาสนานาแขวน อายุ สี่สิบสี่ ปี ได้รับบาดเจ็บศีรษะปูดบวมขนาดใหญ่ ถลอกตามร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาล สอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บ ให้การว่าตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนตามปกติ แต่ด้วยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่ เมื่อตกลงไปจึงเสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บ ซึ่งอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยเข้ามาแก้ไขบ้าง เพราะเป็นถนนเส้นที่อันตรายมาก นอกจากนี้นางสงวนบุญคง อายุ หกสิบ ปี ชาวบ้านในละแวกดังกล่าว ยังเล่าให้ฟังอีกว่าช่วงจุดที่เกิดเหตุเป็นหลุมตลอดเส้นทาง ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือไปแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนออกมาแก้ไข จึงขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเข้ามาดูแลแก้ไขปรับปรุงด้วย
นี้ประสบอุบัติเหตุบ่อยบ่อยมากเลยค่ะตรงนี้เป็นพนักงานโรงงานดิฉันเองค่ะประสบอุบัติเหตุค่ะแรงมากเลยค่ะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะช่วยหน่อยค่ะ มีใครมาดำเนินการเลยค่ะ
แล้วมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาดูไหมครับป้า
ไม่มีค่ะยังไม่เห็นเลยค่ะ คือหลุมนี้ประสบอุบัติเหตุบ่อยมากเลยค่ะ